คนที่มีศีลจิตใจบริสุทธิ์ จะมีกลิ่นกายที่หอมโดยไม่ต้องพึ่งน้ำหอม ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรย แต่เป็นความจริงที่ผู้ปฏิบัติธรรมสัมผัสได้ ศีลคือพลังงานสะอาดที่สุดที่มนุษย์สร้างขึ้นได้ เมื่อเราหยุดการทำชั่วทั้งกาย วาจา และใจ พลังด้านลบจะค่อยๆ มลายหายไป เหลือไว้เพียงพลังสว่างที่แผ่วเบา แต่ทรงพลังเปรียบดั่งกลิ่นหอมบางๆ ที่ไม่เห็นได้ด้วยตาเนื้อ แต่รับรู้ได้ด้วยใจ เมื่อจิตสงบและละเอียด ผ่านการภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ประตูแห่งพลังงานใหม่จะเปิดออก บางคนได้กลิ่นหอมแปลกประหลาด คล้ายดอกไม้หรือเครื่องหอมที่ไม่มีอยู่ในโลกนี้ บางคนได้ยินเสียงทิพย์ เสียงเตือน เสียงธรรมที่มาจากมิติที่ละเอียดกว่า และบางคนมองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น เช่น เห็นเทพเทวดา เห็นวิญญาณ เพราะจิตที่ละเอียดจะดึงดูดสิ่งที่ละเอียด เหมือนน้ำใสที่สะท้อนเงา จนเห็นชัดเจน ผู้ที่รักษาศีลอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะพระภิกษุผู้ทรงศีล แม่ชี หรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมจนจิตใจบริสุทธิ์ มักจะมีเทพเทวดามาห้อมล้อมเฝ้าดูแล เพราะแม้แต่เทพพรหมก็ยังยกย่องความบริสุทธิ์ของจิตมนุษย์ผู้มีศีล บทความโดยพลอยไพลิน